สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมก็อยู่กับกัสเบลนะครับครับผมมาติดมุ้งลวดจีบที่บ้านของกัสเบลนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับ ผมก็อ่าลองนะฮะมุ้งจีบนะครับติดเสร็จแล้วนะครับกัสเบล
นี่เลยก็จะเป็น
นี่นะฮะ ครับผม
นี่ครับ เปิดปิดได้นะครับผม
นะฮะเรียบร้อย
กันยุงกันฝุ่นกัน
โอ้โห
ใบไม้ปลิวเข้าบ้านนะครับเพราะว่า
โอ้โหกันได้สารพัดนะครับ
จริงๆเพราะว่าปัญหาที่ผมเกิดเกิดจากการที่ว่าอยากติดมุ้งลวดเนี่ย
อ่า อ่า
บางทีผมเปิดประตูบ้านไว้รับลมอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกแมลงพวกใบไม้พวกเศษใบไม้อะไรปลิวเข้าบ้าน
อ่า อืม อืมอืม
ผมก็เลยเลือกที่จะแบบติดมุ้งลวดรอบบ้านเลยครับเพื่อที่จะ
อ๋อครับผม
ได้ใช้รับลมธรรมชาติด้วยครับ
อ่าแล้วก็อ่าแล้วที่เป็นมุ้งจีบนี่คือ
นะ
ที่กัดเบลเลือกมาคือมัน สะดวกสบายตรงไหนยังไงบ้างหรือว่าแตกต่างจากมุ้งลวดเดิมๆไหม
ผมว่า ผมว่ามันสะดวกสบายตรงที่เราสามารถที่จะ ไม่ต้องมีมีอะไรมาบังหมายความว่าคือสมัยก่อนคือมันต้องเป็นเหมือนประตูที่เปิดออกแล้วมันแบบโบราณโบราณผมว่า
ไม่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
มันดูเกะกะ
อ่า
แล้วแบบนี้คือมันสะดวกตรงที่แบบมันสามารถพับเก็บได้แล้วก็เป็นตัวปิดเป็นเหมือนแม่เหล็ก
ครับ อ่าอ่าอ่า
ที่ทำให้มันแบบเหมือนล็อกล็อกกันได้อะไรเงี้ยครับ
ได้ใช่ใช่ใช่ นะครับก็เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับนะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมุ้งพับเก็บมุ้งจีบนะครับนี่ฮะใช้งานง่ายๆนะครับกัดเบลชอบมากเลยนะครับชุดนี้
ครับ ครับผม ติดทั่วบ้านเลยครับ
นะครับ ติดทั่วบ้านเลยครับ
ไม่ใช่มีแค่หน้าประตูอย่างเดียวนะครับยังมีหลังโซฟานี่ครับมีมีหลังโซฟาอีกด้วยนะครับผม
เหรอฮะโอ้โหมีชุดไหนอีกโอ้โหเลย โอ้โหมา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 กล้องกล้อง
นี่ยังมีตรงนี้นะครับผมนี่
โอ้โหดูโอ้โหดูไม่เห็นเลยนะครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ
นะฮะนี่หลังโซฟาด้วยนะครับเนี่ยฮะ
ครับ
ใช้งานสะดวกสบายนะครับ เนี่ยครับเปิดหน้าต่างปุ๊บเนาะเราก็ นะฮะอ่ะ
ใช่แล้วก็
ก็
ปิดมุ้งลวด
อ่าเนี่ยฮะเวลาพับเก็บปุ๊บมุ้งลวดก็จะหายไปเลย
นะฮะ หายไปเลย
เนี่ย
ไม่ต้องมาบัง
อ่า
สายตาแล้วด้วยครับ
เหมือนไม่มีเลยนะ โอเคก็ ก็ยังไงก็ อ่าฝากติดตามนะครับบริษัทอลูโฮมเดคอเรชั่นนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องกัดเบลด้วยนะครับวันนี้ที่อ่าฮะใช้บริการทั้งหลังเลยนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม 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 ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอ้ยผ่านปะวะ